เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่าน หนังสือที่ชื่อว่าอนาลโยทิพยาราม อุทยานพระพุทธศาสนา ซึ่งเกี่ยวข้องกับประวัติหลวงพ่อพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลนะคะ ตอนที่แล้วท่านก็ได้เดินทางไปอยู่ที่ดอยต๊อกซึ่งเป็นเขาลูกเล็กๆอยู่ห่างจากถนนใหญ่สายเถินตากไม่ไกลนัก แล้วก็ได้ไป หาถ้ำอยู่นะคะ เพื่อปฏิบัติธรรม โดยที่ท่านก็ได้พิจารณาด้วยหลักสองประการคือไตรลักษณ์และอริยสัจสี่เป็นประจำ ซึ่งครูบาอาจารย์ก็ได้สอนไว้ว่า พระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายจิตนี้เป็นธรรมชาติประภัสสร แต่จิตนี้เศร้าหมองไป เพราะกิเลสทั้งหลายที่จรมา เรามาฟังต่อกันเลยค่ะ อนาลโยทิพยาราม อุทยานพระพุทธศาสนา ประวัติพระเทพวิสุทธิญาณ หลวงพ่อพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโล วัดอนาลโยทิพยาราม ดอยบุษราคัม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา จิตเดิมบริสุทธิ์ผุดผ่อง ขาวใสสะอาดหมดจด จิตอาศัยอยู่ในกาย ไม่มีอิสระ น้อมนึกไปดวงเดียว ละเอียดยิ่งนัก เห็นยาก ชอบดิ้นรน แปรผัน เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ห้ามยาก รักษายาก ปรวนแปรไปตามอารมณ์และกิเลสที่จรเข้ามากระทบ ทำให้จิตนี้เศร้าหมองได้ และเมื่อเศร้าหมองแล้วเป็นหนทางแห่งทุคติ ประดุจดังผ้าที่แปดเปื้อนเศร้าหมอง ย่อมทำให้ผ้าขาวสะอาดได้ยาก ผันทนัง จะปลัง จิตตัง ทุรักขัง ทุนนิวารยัง อุชุง กโรติเมธาวี อุสุกาโรวะเตชนัง คนมีปัญญาย่อมทำจิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายาก ห้ามยาก ให้ตรงได้ เหมือนนายช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น จิตที่ดิ้นรนหมายถึงจิตซึ่งหาอารมณ์มาเป็นเหยื่อ มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่ายินดี น่าใคร่ น่าพอใจ มาเป็นอาหาร ไม่รู้จักอิ่มพอ จิตกวัดแกว่งก็คือไม่สามารถจะหยุดในอารมณ์อันใดอันหนึ่งได้นานๆ รักษายาก ไม่สามารถจะให้หยุดนิ่งไม่คิดแส่สาย ห้ามยาก ไม่ให้จิตคิดถึงเรื่องราวในอดีตในอนาคต เราจึงควรต้องข่มจิตรักษาจิต ให้สงบจากความผันแปรมัวเมาในอารมณ์ต่างๆ เพราะจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ จิตตังทันตังสุขาวหัง สิ่งที่ครูบาอาจารย์เคยกล่าวไว้ ดูจะกลับมาแจ่มชัดขึ้น ท่านพิจารณาไปตามที่ได้รับอุบายวิธีแนะนำมา เมื่อจิตอ่อนควรแก่การงานก็พิจารณาธรรมะต่อไป ครั้นพิจารณาเหนื่อยล้ากำลังสมาธิอ่อนลง ก็ภาวนาต่อไปใหม่ ภาวนาจิตตั้งเป็นสมาธิควรแก่การงานก็พิจารณาอีก เวียนสลับกันเป็นหลักให้แก่กัน ส่งเสริมกันอย่างดูดดื่มในอรรถในธรรม ไม่นึกเลยว่ายอดดอยตอกลูกเล็กๆนี้จะเป็นที่สัปปายะ มีบุญคุณต่อพระน้อยเช่นนี้ ท่านได้รับความอัศจรรย์ใจหลายประการ นึกถึงที่ท่านเคยคิดมาแต่เก่าก่อน ในสมัยเด็ก เมื่อนั่งนิ่งๆ ตามองทอดแสงสว่างจากหน้าต่าง ประตู หรือรอยแตกของไม้แล้วเกิดแสงสว่างดวงโอภาสขึ้น ซึ่งท่านมีความคิดว่ามันมีบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ มีบางอย่างที่ยังไม่กระจ่าง มันเหมือนรำไรรำไรอยู่ เหมือนเส้นผมบังภูเขา บางทีก็เหมือนรู้เหตุการณ์บางอย่างจะเกิดขึ้น บางทีเหมือนจะอ่านใจคนถูก ได้ยินเขาพูดว่าอะไร ทั้งๆที่เขาคิดอยู่ในใจ บางทีเหมือนจะเห็นอะไร ซึ่งอยู่ห่างไกลคนละบ้านคนละเมือง เหมือนรู้เหมือนเห็น เหมือนได้ยิน ซึ่งก็เพียงรำไรรำไรเท่านั้น แต่ระยะนี้ที่ดอยต๊อกนี้ ท่านก็เข้าใจในสิ่งที่รำไรรำไรนี้ทั้งหมด สิ่งที่จริงก็รู้เอง สิ่งที่ไม่จริงก็แยกแยะได้ คำถามที่ท่านครุ่นคิดสงสัยมาแต่เด็ก ทำไมคนเราจึงเกิดมาไม่เท่ากัน บ้างเป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุข บ้างเป็นคนทุกข์ยากอนาถาเข็ญใจ บ้างเป็นคนดี บ้างเป็นคนเลว บางคนสวยงาม บางคนขี้เหร่ขี้ร้าย บางคนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ บางคนเจ็บไข้ได้ป่วย ออดแอดเกือบตลอดชีวิต อะไรทำให้เขาเป็นอย่างนั้น กรรม อะไรพาให้มีพาให้เป็น กรรม ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังวพเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว ระลึกถึงสุภาษิตในโคลงโลกนิติที่เรียนมาในสมัยโรงเรียนมัธยม ฟักแฟงแตงเต้าถั่ว งายน หว่านสิ่งใดให้ผลสิ่งนั้น ทำทานหว่านกุศล ผลเพิ่มพูนนา ทำบาป บาปนั้นซ้น ไล่เลี้ยวตามสนอง ภาษิตล้านนามีว่า สี่คนหาม สามคนแห่ คนเดียวนั่งแคร่ สองคนนำทาง สี่คนหาม สี่คนที่หามไว้ให้ร่างกายคุมกันอยู่ก็คือธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ สามคนแห่ สามคนแห่ให้ชีวิตผาดโผนโลดแล่นไปในโลก คืออนิจจังทุกขังอนัตตา คนเดียวนั่งแคร่ คือใจ ผู้บงการกายซึ่งกว้างศอกยาววาหนาคืบ บัณฑิตท่านว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เป็นประดุจแคร่ไม้ที่เมื่อจิตใจจากไป กายก็เปล่าประโยชน์ รอการเป็นเชื้อเพลิงได้ สองคนนำทางคือบุญบาปที่มนุษย์สร้าง กรรมดีกรรมชั่วเป็นเงาติดตัวฝังลึกลงในดวงจิตดวงใจของตนเอง เปรียบดังโคคู่ที่ลากนำเจ้าของให้ติดตามรอยเท้าโคฉะนั้น ภาษิตภาคใดก็มีเนื้อความแจ้งชัดตามรอยบาทสมเด็จพระศาสดา บ่งบอกไปที่กรรม อันเป็นบุญบาปทั้งสิ้น ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังไม่เที่ยง ถูกแล้ว แม้แต่โครงบทหนึ่งในลิลิตพระลอ กวีนิพนธ์ที่เล่าถึงชีวิตของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งภาคเหนือ ก็มีความทำนองเดียวกัน ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตรังตรึงแน่นอยู่นา ตามแต่บุญบาปแลก่อเกื้อรักษา ท่านหวนคำนึงถึงชีวิตที่ผ่านมา ได้สร้างสมคุณงามความดีไว้ประการใดบ้าง นับแต่เด็กจำความได้จนเติบใหญ่ และออกบวชมาบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ ส่วนใหญ่เป็นของเนื่องด้วยบิดามารดานำพาให้ทำก่อน จนกลายเป็นอุปนิสัยฝังลึกลงไปในดวงใจ ทำให้รู้สึกซาบซึ้งถึงพระคุณบิดามารดาเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่แต่ท่านจะให้ชีวิตก่อกำเนิดมาแล้ว ยังปลูกฝังให้ชีวิตดำเนินไปแต่ในร่องรอยของกรรมดีด้วย รู้จักทำบุญทำกุศลมาแต่เล็กแต่น้อย แม้จะเป็นบุญเล็กบุญน้อยก็ตามเถอะ ของจะมีมากก็ไปจากหนึ่งจากสองนี่เอง ความดีคุณงามความดีทั้งหลายก็ไปจากของเล็กน้อยนั่นแหละ เหมือนฝนตก เม็ดฝนที่ตกลงมาแต่ละเม็ดก็เล็กนิดเดียว แต่ทำไมทำให้แม่น้ำท้องฟ้ามหาสมุทร ท่วมไปหมดด้วยน้ำฝนที่ตกลงมาทีละหยดทีละหยาดเท่านั้นได้ ถ้าฝนตกไม่หยุด ตกไม่ถอยฉันใด ฉันนั้นการสร้างบุญกุศลก็เหมือนกัน สั่งสมทีละเล็กทีละน้อยทุกวันเวลาไม่ประมาท ย่อมเป็นของใหญ่โตขึ้นมา งอกงามไพบูลย์ขึ้นมา เจริญขึ้นมา เมื่อกองบุญกองกุศลเจริญ ใจเราก็เจริญ ภพชาติของเราก็เจริญ หนทางอันยาวนานที่จะไปสู่ความหลุดพ้นในที่สุดนั้น ก็จะหดสั้นเข้ามาณที่ดอยต๊อกนี่เอง ท่านก็ได้รู้ถึงความปรารถนาอันเร้นลับ ซึ่งท่านคงจะตั้งจิตอธิษฐานมานานหนักหนาแล้ว และทำให้เข้าใจจิตใจตนเอง ที่เหตุใดจึงได้เมตตาสงสารเพื่อนมนุษย์ มวลสัตว์โลกผู้เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั่วไปหมด อยากให้เขามีความสุข อยากให้เขาพ้นจากทุกข์ ให้พ้นจากทุกกายทุกใจ อันเป็นปกติธรรมดาของสัตว์โลกแล้วยังปรารถนาจะช่วยให้เขาพ้นจากทุกข์ในวัฏวนให้ทั่วถ้วนทุกคนไป อยากจะย่อโลกทั้งโลกให้เล็กลงมาอยู่ในฝ่ามือ แล้วก็จะประคองพาโลกนั้น หรือถอนออกจากภพจากชาติไปสู่แดนเกษมด้วยกัน ในที่สงัดวิเวกเช่นบนยอดเขา ให้ผลทางความเพียรมาก ท่านฝึกสติเจริญสติมากที่สุด เพราะสติเป็นเหมือนอาวุธที่ป้องกันจิตมิให้เสียรู้ต่อศัตรู คือกิเลสและตัณหา มีสติเพราะความเป็นผู้สงบระงับ มีสติอยู่ด้วยพุทธานุสติ ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ มีสติอยู่ด้วยธรรมานุสติ ระลึกถึงพระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ มีสติอยู่ด้วยสังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ มีสติอยู่ด้วยศีลานุสติ ระลึกถึงศีลของตน มีสติอยู่ด้วยจาคานุสติ ระลึกถึงการบริจาคของตน มีสติอยู่ด้วยเทวตานุสติ ระลึกถึงเทวดาผู้สัมมาทิฏฐิ มีหิริและโอตตัปปะธรรม มีสติอยู่ด้วยอานาปานสติ ระลึกถึงลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่ด้วยมรณานุสติ ระลึกถึงความตายที่ย่างใกล้เข้ามา มีสติอยู่ด้วยกายคตาสติ ระลึกพิจารณาในกายว่าไม่สวยไม่งามเป็นของสกปรกโสโครกพึงรังเกียจ มีสติอยู่ด้วยอุปสมานุสติ ระลึกถึงคุณของพระนิพพานว่าเป็นที่สุดแห่งกองทุกข์ มีสติเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานในกาย มีสติเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานในเวทนา มีสติเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในจิต มีสติเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานในธรรม ท่านจำพรรษาอยู่ที่ดอยต๊อกสองพรรษา ได้ความมั่นคงทางจิตใจพอสมควร แล้วก็ลาจากเขาลูกนั้นไปด้วยความอาลัยและระลึกถึงบุญคุณเป็นที่สุดจังหวัดทางภาคเหนือดูจะเป็นที่ซึ่งท่านพอใจธุดงค์หาความสงบมากกว่าถิ่นอื่น เพราะบริบูรณ์ด้วยป่าด้วยเขาด้วยถ้ำเงื้อมหินโคนไม้มากที่สุด เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางเลยแม่ฮ่องสอนเป็นอาทิ รองลงมาก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นดินแดนแห่งบูรพาจารย์และอุดมด้วยป่าด้วยเขาด้วยถ้ำเงื้อมหินโคนไม้มากเช่นกัน หากสำหรับท่านผู้เป็นคนภาคเหนืออดรู้สึกคุ้นกับอากาศอันหนาวเย็นของภาคเหนือมากกว่าไม่ได้ แต่ก็หาโอกาสไปกราบครูบาอาจารย์ทางภาคอีสานบ่อยๆ ที่เชียงใหม่ท่านก็ได้มีโอกาสกราบครูบาอาจารย์หลายองค์เช่นเจ้าพระคุณหลวงปู่แหวนสุจินโนณดอยแม่ปังอำเภอพร้าวหลวงปู่สิมพุทธาจาโรวัดถ้ำผาปล่อง สำหรับหลวงปู่แหวนนั้นดูจะเมตตาพระหนุ่มน้อยอ่อนพรรษาผู้นี้อย่างมาก หลวงปู่คงจะพิจารณาเห็นลักษณะพิเศษของศิษย์ซึ่งจะต้องบำเพ็ญบารมีต่อไปอีกแสนเนิ่นนานท่านจึงเรียกหาด้วยชื่ออันแสดงลักษณะนั้นอย่างเมตตาเอ็นดูการใดควรอนุเคราะห์ควรสั่งสอนท่านก็ไม่รีรอที่จะอนุเคราะห์ที่จะสั่งสอน แม้วัยของท่านจะสูงยิ่งแล้วทำให้ท่านอาจารย์ไพบูลย์รู้สึกซาบซึ้งเคารพรักหลวงปู่อย่างที่สุด ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านกล่าวว่าครูบาอาจารย์เป็นศิษย์สายหลวงปู่ใหญ่มั่นภูริทัตตมหาเถระแล้ว ท่านรักเคารพเทิดทูนด้วยความสนิทใจจริงๆทุกองค์ ไปกราบเท้านมัสการท่านฟังโอวาทคำสั่งสอนของท่านเป็นประจำเช่นพระคุณเจ้าหลวงปู่เทศเทศรังสีซึ่งเป็นองค์หลักชัยของสายนี้ในปัจจุบันหลวงปู่ชอบฐานสโมซึ่งท่านได้กราบมาแต่ยังเป็นฆราวาส หลวงปู่หลุยจันทสาโรหลวงปู่ขาวอนาลโยและหลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนเป็นอาทิ สำหรับหลวงปู่ขาวอนาลโยนั้นปัจจุบันท่านอาจารย์ยังได้สร้างวัดบนดอยบุษราคัม เหนือกวานพะเยาให้ชื่ออนาลโย ถวายเป็นอนุสรณ์แด่หลวงปู่ขาวอนาลโยดังจะกล่าวต่อไป ท่านได้จำพรรษาที่สกลนครณที่ซึ่งบัดนี้คือวัดสันติสังฆารามหนึ่งพรรษาแล้วก็กลับไปเชียงใหม่อีกวิเวกอยู่ที่ถ้ำปากเพียงและถ้ำผาปล่องเชียงดาวระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่สิมพุทธาจาโรยังไม่ได้ไปอยู่ที่ถ้ำผาปล่อง คราวหนึ่งท่านเดินธุดงค์ไปแม่ฮ่องสอน ขากลับฝากปัจจัยที่มีผู้ถวายกับเด็กประจำรถเพื่อเป็นค่าโดยสารรถจากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และสำหรับค่าเดินทางช่วงต่อไปด้วย ปรากฏว่าเด็กนั้นออกรถหนีพาเงินเชิดไปด้วย ท่านไม่ทราบจะทำอย่างไรจึงต้องเดินกลับมาจนกระทั่งถึงเชียงใหม่ เป็นไข้ป่าอาการหนักมากแทบไม่เป็นสติสมปฤดี เซซังมาจนถึงวัดท่านพระอาจารย์เจริญญาณวุฒโธที่ถ้ำปากเพียง ท่านอาจารย์เจริญช่วยพยาบาลให้ยาต้มข้าวกับเกลือให้ฉัน ท่านอาจารย์ไพบูลย์ระลึกถึงพระคุณท่านอาจารย์เจริญที่ช่วยให้ยาให้อาหารต่อชีวิตให้ คิดจะตอบแทนคุณ จึงค้นได้ของสิ่งหนึ่งในย่ามเป็นกำไล ลักษณะเป็นทองรัดพาหาหรือต้นแขน ก็ถวายท่านอาจารย์เจริญไป ท่านเล่าย้อนถึงประวัติที่มาของทองรัดพาหาหรือกำไลวงนั้นให้ฟังว่า สมัยนั้นท่านเป็นเด็กอายุเพียง แปดเก้า ขวบมีคนป่วยคนหนึ่งเป็นโรคละกะปิดละกะเปิดหรือโรคเลือดออกตามไรฟันเที่ยวซัดเซพเนจรมาหาหมอดีรักษาโรคของตน ปกติโรคนี้ก็ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่แต่ไม่ทราบว่าสำหรับกรณีชายคนนี้เป็นอย่างไรเลือดจึงออกไม่หยุด ไปรักษาที่ไหนหมอก็บอกศาลาบอกว่ารายนี้โรคไม่มีวันหายมีแต่ตายลูกเดียว คนเจ็บก็ยิ่งตกใจ แกมาถึงบ้านโยมบิดาท่านอาจารย์ซึ่งเป็นหมอแผนโบราณ ขออาศัยรักษาตัวด้วยเล่าให้ฟังว่า เจ็บอย่างเนี้ยไปหาใครก็ไม่มีคนยอมรักษา ผมถ้าจะตายครั้งนี้กระมัง โยมพ่อก็ปลอบใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆ ของพันนี้มันหายได้ทำใจให้สบายก็แล้วกัน อยู่กับพ่อที่นี่ก็ได้ ยามีก็กินไป จะช่วยรักษาให้ ทำใจให้สบายคงหายแน่หรอกนะ แกอยู่ด้วยโยมพ่อก็รักษาไป ชายคนนั้นเป็นคนเจ็บที่หงุดหงิดอารมณ์ร้อนโกรธเก่งขี้บ่น บางครั้งไม่ได้ดังใจก็ด่าว่าแต่โยมพ่อก็ไม่ถือสาคงรักษาให้อย่างเมตตา ท่านอาจารย์เสียอีกที่จะทนไม่ได้หากโยมพ่อก็ว่าช่างเถอะลูกคนป่วยไข้ก็หงุดหงิดอย่างนี้แหละสงสารเขาเถอะ คนเจ็บมีของอย่างหนึ่งที่รักทนุถนอมมาก ห่อผ้าเดินไปไหนก็เอาติดตัวไปด้วย วันหนึ่งก็บอกกับโยมพ่อว่าเป็นของมีค่าตัวได้มาจากถ้ำแห่งหนึ่งแถวเชียงตุงหรือเชียงแสนก็จำไม่ได้ ผมขอฝากไว้กับพ่อ ขอให้ช่วยเก็บไว้ด้วย ผมเชื่อว่าพ่อคงไม่เอาของผมหรอก เพราะเท่าที่สังเกตดูพ่อมีแต่เมตตาผม ให้ผมอาศัยอยู่กินรักษาให้โดยไม่คิดเงินทองเลย โยมพ่อก็ว่า พ่อไม่เอาหรอก จะเก็บไว้ให้ เก็บไว้ทั้งห่อผ้าเก่าๆนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งคนเจ็บนั้นก็ตายลง ทางบ้านพ่อหมอก็ต้องนำศพไปเผาจี่ตามประเพณีนิยม ก่อนตายได้ออกปากยกของมีค่าในห่อผ้าให้พ่อหมอเป็นเครื่องบูชาคุณเพราะตนเองก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีก เมื่อโยมบิดามารดานำห่อผ้านั้นมาเปิดดูก็เห็นเป็นกำไลหรือที่เรียกว่าทองรัดแขนหรือทองรัดพาหาลักษณะเป็นวงใหญ่ คนโบราณคงมีรูปร่างใหญ่โต กำไลวงนั้นจึงใหญ่โตหนักมาก มีอักขระเขียนไว้เต็มบนยอดตรงกลางมีพลอยหัวแหวนสามเม็ด ต่อมาโยมพ่อก็มอบให้ท่านอาจารย์ ท่านถือว่าเป็นของที่พ่อให้เป็นตัวแทนของพ่อ พ่อบอกว่าเป็นของโบราณศักดิ์สิทธิ์ ท่านไปไหนก็เก็บไว้ก้นย่ามหอบไปด้วยเสมอ ในใจคิดว่าของนี้เป็นของโบราณอยู่กับเราก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร เราเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ต้องการเครื่องประดับเอาไปทำอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอยู่แล้ว ใจคิดอยากจะสละให้ไป แต่ก็ยังนึกว่าจะต้องหาโอกาสอันเหมาะบุคคลอันเหมาะสมควรรับให้ได้เสียก่อน แล้วก็คิดขึ้นมา เวลาเราเดินธุดงค์ไปพบคนทุกข์คนยากอนาถาเข็ญใจอย่างไรก็ตาม หากเขาประวารณาตัวว่า ท่านมีอะไรจะให้ผมช่วยท่านได้บ้างประสงค์อะไรจะให้ช่วยเหลือโดยไม่เหลือวิสัยผมยินดีจะประวารณาช่วย ขอให้ได้ฟังเพียงแค่นี้ก็จะชื่นใจ ของชิ้นนี้ก็จะให้เลย เดินธุดงค์ไปสี่ห้าปีก็ไม่มีใครเสนอตัวอย่างนั้นเลย กำไลนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่ง เวลาสองยามทำวัดทำวากับหมู่พวกหรือทำวัดเสร็จแล้วหรือกำลังพูดคุยกับเพื่อนๆก็ตาม ท่านเล่าว่าพอถึงสองยามจะต้องมีอะไรมาบังคับดลใจให้กลับที่พักเข้าที่ภาวนา แล้วก็จะมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นคล้ายๆฝันแต่ก็ประหลาดเป็นฝันที่ซ้ำซากวนเวียนกันอยู่กับภาพและเสียงเหล่านี้ กล่าวคือจะมีเสียงน้ำพุเสียงน้ำในลำธารไหล เสียงในป่าในปราสาทราชวัง บรรเลงเพลงอย่างไพเราะสนอหู มีร่างหญิงเจ้าของกำไลผุดขึ้นจากอุทยานกลางโขดหินกลางภูเขาลำธาร แต่ละครั้งที่ปรากฏภาพขึ้นจะเป็นภาพอันวิจิตรงดงามยังกับแดนวิมานบนสวรรค์ หนึ่งชั่วโมงพอดีจากสองยามถึงตีหนึ่ง แล้วภาพนี้ก็จะหายไป ท่านเล่าเรื่องถวายท่านอาจารย์เจริญแล้วยืนยันว่า ผมขอถวายท่านเป็นสิทธิ์ของท่าน ของชิ้นนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจารย์จะปลูกสร้างอะไรคงจะได้สำเร็จ ท่านอาจารย์เจริญรับไว้ ไม่นานก็นำมาคืนท่านอาจารย์ไพบูลย์เล่าว่าท่านเก็บไว้อย่างไม่สู้สบายใจนักเพราะคิดว่าไม่อยากจะสะสมอะไรจึงพยายามมองหาผู้ที่สมควรจะได้ของมีราคานี้ไป รายแรกที่อาจารย์เจริญคิดจะให้เป็นผู้ที่มาช่วยเหลือเจือจานกิจการที่วัดถ้ำปากเพียง ท่านก็ตั้งใจว่าถ้าหากเขาสมควรจะได้พรุ่งนี้ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีงามเป็นมงคล ปรากฏว่าเพื่อนที่มาด้วยกันตอนเช้าก็ด่าขโมงโฉงเฉง ท่านอาจารย์เจริญเลยเก็บไว้ ต่อมาพระครูอีกองค์หนึ่งมาพักท่านอาจารย์เจริญก็จะเอากำไลแขนวงนั้นถวาย ก็เช่นเดิมวันรุ่งขึ้นท่านพระครูมีอารมณ์เสียแต่เช้าด่าพระด่าเณรเอตโรใหญ่ ท่านอาจารย์เจริญจึงล้มความคิด อยู่ไปคิดจะไปให้ใครก็ลืมเอาไปทุกครั้ง ท่านอาจารย์เจริญเลยนำมาคืนท่านอาจารย์ไพบูลย์ ผมว่าของเนี่ยคงเป็นของของท่าน ควรเป็นของของท่าน จะให้ใครก็มีอันเป็นไปทุกทีเลย ท่านอาจารย์ไพบูลย์เลยบ่นว่า งั้นของนี้ก็ไม่น่าจะเป็นของสมณะ ควรเป็นสมบัติของแผ่นดิน คืนให้แผ่นดินดังเดิม เมื่อนำกำไลไปขัดถูสีดำคล้ายทองเหลืองที่เห็นข้างนอกก็จางหายไป กลายเป็นทองคำสุกปลั่ง ท่านให้ศิษย์คนหนึ่งนำไปให้ช่างทองดูก็ยืนยันว่าเป็นทองคำจริงๆ หนักถึงร้อยกว่าบาท และพลอยหัวแหวนสามเม็ดนั้นก็ล้วนเป็นทับทิมสีแดงน้ำงามทุกเม็ด เป็นสมบัติของแผ่นดินที่ประมาณราคาไม่ได้จริงๆ ลูกศิษย์รุ่นหลังๆใคร่ขอชมท่านอาจารย์ก็บอกว่าท่านได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปแล้ว เมื่อวันเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนวัดรัตนวนารามในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สำหรับวิญญาณเจ้าของกำไลแขนนั้นหลังจากที่ท่านรับคืนของจากท่านอาจารย์เจริญแล้วก็มาปรากฏร่างและภาพนิมิตทั้งปวงให้ท่านเห็นอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนท่านจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและบอกลาว่า ต่อไปนี้คงจะไม่ได้พบกันอีก ขอลาก่อน ท่านหมดสิทธิ์ความเป็นเจ้าของแล้ว เชื่อว่านางคงจะคุ้มครองถวายท่านผู้เป็นเจ้าของพระองค์ใหม่ต่อไป สมบัติของแผ่นดินก็คืนถวายแผ่นดิน และสำนึกปณิธานอันนี้ สมบัติของแผ่นดิน ควรถวายแผ่นดิน ควรทำถวายแผ่นดิน จรรโลงพระพุทธศาสนา ถวายเป็นสมบัติของแผ่นดิน ก็ดูจะเป็นสำนึกปณิธานที่ท่านอาจารย์ไพบูลย์ถือมั่นอยู่ตลอดมาเรื่องราวแปลกๆเหล่านี้ถ้าไม่บันทึกไว้ก็จะสูญหายไปนะคะก็ต้องขอบคุณท่านที่ได้บันทึกให้เราได้รับทราบกันด้วย วันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆก็หมดลงอีกแล้วดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ